วิธีการเชื่อมต่อขนส่ง J and T Express นะครับ ก่อนอื่นเลยทางร้านค้านะครับจะต้องเป็น วี ไอ พี กับทาง J and T ก่อนนะครับ วิธีการเป็น วี ไอ พี กับทาง J and T ก็คือ นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องแจ้งตัว Shop Name กับ Shop ไอ ดี ก่อน วิธีการเข้ามาดู Shop Name กับ Shop ไอ ดี นะครับ ก็คือให้เข้ามาที่ตั้งค่าการส่งสินค้า และเลือกหัวข้อตั้งค่าเชื่อมต่อระบบขนส่งนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ตรง J and T Express นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเลข Shop ไอ ดี ขึ้นมาแล้วก็ Shop Name นะครับผม แล้วก็เอา สองส่วนนี้ไปแจ้งกับทาง J and T Express ได้เลย นะครับผม ทีนี้ถ้าเราเป็นสมัครเรียบร้อยเป็น วี ไอ พี เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือมากดเชื่อมต่อกับขนส่ง J and T Express อีกทีนึงนะครับ ก็คือให้เข้ามาที่ตั้งค่าการส่งสินค้า นะครับ ก่อนอื่นเลยถ้าเรายัง ไม่ได้มีวิธีส่ง J and T แล้วให้เราเพิ่มก่อนนะครับ เพิ่มวิธีส่งก็คือในส่วนนี้ นะครับ เพิ่มเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดตรงเลือก เชื่อมต่อขนส่ง นะครับ แล้วก็เลือกอขนส่ง J and T Express ตรงนี้ แล้วก็กดเพิ่มเข้าไป นะครับ ตัวอย่างก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็กดแก้ไข นะครับ ถ้ามีอยู่แล้วคือกดแก้ไขได้เลย นะครับอันเท่านี้ก็คือเป็นอันเสร็จเราตั้งค่าเชื่อมต่อ J and T เรียบร้อยแล้ว นะครับ ทีนี้ขั้นตอนการใช้งานนะครับ ก็จะเป็นส่วนของการพิมพ์บิล นะครับ การพิมพ์บิล เวลาเราพิมพ์บิลส่งของนะครับ เราจะต้องพิมพ์บิลตรงช่องพิมพ์บิลส่งของเท่านั้น นะครับผม อ่าเวลาเราอ่าทีนี้เราเข้ามาแล้วให้เรากดเลือกแสดงแยกตามวิธีส่ง นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ตรงส่งโดย J and T Express นะครับ กดเลือกทุกบิลไปได้เลย รูปแบบการพิมพ์บิลก็จะเป็นพิมพ์บิล กดที่พิมพ์บิลก็ได้จะเป็น เอ สี่ กด พิมพ์ใบปะหน้าบอกใบจัดของก็ได้จะเป็นครึ่ง เอ สี่ นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราเชื่อมกับขนส่งจะไม่สามารถพิมพ์เป็นสติกเกอร์ได้นะครับ อ่าอันนี้จะกดเป็น พิมพ์ใบปะหน้าบวกใบจัดของนะครับ ถ้าเชื่อมต่อขนส่งเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีหน้าต่างให้เรากดจอง Booking จากขนส่งนะครับ ตรงหน้าต่างแบบนี้ ถ้าร้านค้าไม่ได้มีหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมาก็คือเรายังไม่ได้กดเชื่อมนะครับอ่าทีนี้เราเชื่อมเรียบร้อยให้กดจอง Booking ได้เลย นะครับเราโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเด้ง pop-up ขึ้นมาว่าต้องการไปสรุปสินค้าหรือไม่ นะครับ ถ้ากด ตกลงก็คือต้องการนะครับ ถ้ากดยกเลิกก็คือไม่ต้องการ นะครับ รูปแบบบิลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะเป็น ซี โอ ดี หรือเป็นออเดอร์ปกติที่ลูกค้าชำระเงินเข้ามาแล้วนะครับ ก็เป็นหน้าตาแบบนี้เหมือนกัน นะครับผม อันนี้ก็คือเป็นส่วนของ อวิธีพิมพ์บิลวิธีการตั้งค่าของ J and T นะครับ